สวัสดีครับ นี่ผมมาใส่ เจอผมเช่นเคย นี้มา ranger season 2ครับ ซึ่งอัปเดตไปพักใหญ่ๆเลยทีเดียว เรามาดูกันในเรื่องของการสุ่มกาชา 20 เรามาใช้สูตรเดิมกันดีกว่านะครับ จากสมัย โอเคครับ ต่อไปก็เข้ากาชา ส่งอันนี้ให้ได้2ดาวก่อน ลองดูนะ จำกัดการส่งกาชาเลย โอเคครับได้แล้ว2ดาว ต่อไปมาส่งมาเลย เหมือนเดิมเรามันที่ออกมาก่อน คิกแมนครับ คาเดน เชสเลม โห นี่ตัวใหม่เลย
เป็นสะท้อนว่า ปูนเพลง
หัวครับ จบ นี่ครับผมครับขอบคุณรับชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ อยากแชร์ต่อก็แชร์เลยครับผมครับ